มาจ้าพี่น้องจ้ามากินต้มอึ่งจ้านำกันจ้าน้องไผ่ซื้อมาฝาก น้องไผ่ส่งมาให้ค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ อัน
โอ้ยน่ารักคือข่อยบ่คุณนะ
เอ้า อ้วน
ฮะ
มันคือจังเจ้าแท้
ฮะ
มันคือจังเจ้าแท้วะ เออ
แซ่บคือข่อยน่ะบ่
หน้าตามันคือกันแหม
กินดีๆเด้อกินดีๆเด้อระวังปากแตกเด้อ ถึงหน้าตาจะไม่น่ากินแต่ว่าราคาแพงแล้วก็แซ่บมากค่ะ
หืม
อืมมาเปรียบข่อยใส่อึ่งจะบ่ฮู้บ่ว่าของแซ่บอืม
เบิ่ง ซิมเบิ่ง ได้ไหมขอซิมเบิ่งก่อน
มาพี่น้อง
มาพี่น้องมา
อืม
โอ้พี่น้อง กัดโลดเนาะพี่น้องเนาะเรื่องแซ่บคืออึ่งอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เป็นหยัง
อืม
อืมแซ่บคืออึ่งตัวนี้
ไปอยู่มา มา กินไหม
แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อครับมาเด้อ
อืม
โอ้ย
ตรงแสบมันนี่
แซ่บ
ขานี่แสบ
คนแรกพี่น้องเอ้ย น้องไผ่ส่งมาให้
อืม ขอบคุณหลายๆเด้อตับเมีย
อืมมาพี่น้องมาจ่วยเลยครับจ่วยเลย
อืม
อืม
ครับกินไหม กินไหมกินกบไหม <laughs> อืม
ไปลูกไป พี่แกทำอะไรไปดู
ครับพี่น้อง
ไข่ ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ
ลูกไส้ก็ให้อยากเบิ่งอึ่ง
พี่น้องจ้ะ เบิ่ง ของแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไข่มันมันนี่เลยพี่น้อง
อืม อืม
อืม มันแซ่บก็กบก็เกลียก็คือไข่มันนี่แหละ
อืม
แซ่บพี่น้อง กระดูกอ่อนกระดูกก็หอม อืม
อืม บางตัวก็แข็ง
ครับ
กระดูก อีหยัง
เอาเข้ามา
มาสะกิดอีหยัง จะเป็นอยากอยู่ไก่อึงเนาะ
เรื่อง ตึงมันแซ่บนะ ของแซ่บก็อยู่ไกลแน่นอนพี่น้องเนาะ
จะเป็นอยากอยู่ไก่อึงเนาะ
แซ่บ
นานี่คนก็สิคอมเมนต์อยู่ดอกอะ อืมน้องเบียร์เหมือนอึ่งเลย
อืม
แม่นบ่ พอปีก่อนนี่ถือคอมเมนต์หลายแฮง น้องเบียร์เหมือนอึ่งเลยขอเรื่องเขานะ นี่เรื่องหลายกล่องมันสะเทือน
<laughs> เบิ่งตัวใหญ่เนี่ย
อืม
อืมไข่ฟอพี่น้องไข่เสียดายโอ้เสียดายเด้ไข่ฟอ
กินได้อยู่บ่ไข่ฟอ
พาบ่กินนี่ตับ
อันนี้ไม่กินได้อยู่บ่เลย
นี่ตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กินได้อยู่บ่เลยขาวๆนี่
เบิ่งสิเอาออก อืม ไข่แบบนี้ผมบ่กินได้พี่น้องมันฟอไข่มันฟอไข่มันตายไหม
บ่
อืม ไข่มันตายเอาออก
กินอึ่งหน่อยดอก
อืม
อึ่งหน่อย
ไส้มันมีไส้พร้อมไส้เลยนี่
แม่นบ่
อืม
แม่นเขาบอกว่าเขากินถึงค่ะ
ยุ่มไส้เนาะ
อืม
เช็ดมือก่อน อืมกำลังสิกินแบบเสียบเนาะ
อืม เปลี่ยนลงใหม่เอา
บ่นี่ละพี่น้องนี่ ยาวพี่น้องบัดนี้
อืม อืม ใคร ใครบ้างมั้ยเนาะ อืม
อืมครับ
อืม สมไปเลย
อืม อืม มันสะเทือนมัน
อิหยังสะเทือน
อืม
อิหยังสะเทือน
กล้องเขา กล้องเพื่อน ถึกใจพี่น้อง ปีแรก
ฝนตกข้างไหนบุ จำได้อึงมาแถวมุกดาหารป่ะ
อืม
เห็นแถวมุกแถวหนองคายอ่ะเด็กกินหลายอยู่จ้ะ ผู้ใดเด็กกินอึ่งแล้วคอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องจ้ะ
อืมนั่นครับ
เอาออก กระเพาะมันเอาออก
อืม นี่อ้วนไข่นี่อ้วนไข่ อืม พี่น้อง
ใส่
อืมอืม
เรือค่ะ
ไข่มัน
อืม
บ่กิน ไข่มันแซ่บ
มันมัน อ๋อ ตุ่มใจใบบอกครับมัน
อืม
แซ่บ
ครับ
อืมตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก
อืม
จะเป็นตัวน้อย
แต่ก่อนผมบ่กินนะมันมากินปีเดียวติดมาเลย
นี่บอกว่าหนาคือกันนั่น
มาคือกันอยู่
นี่อะเบิ่งหน้าหนาคือกันอยู่ หนาคือกันอยู่บ่พี่น้อง อืม อืม ไข่อู้
อืม
อุ้ย
นี่อืม เลย อืม
มันมัน โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ไข่ไหลฮะ ไข่เป็นกอดๆยังเกาะเข้าไว้ยังเกาะ ไข่คาเวียร์
อืม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมมัน อืม อืม จิ้มเป็นโตๆแบบนี้ กิน สวบ
สำหรับผมนี่ว่า แจ่วนี่เข้ากันแจ่วพริกป่น
อืม
พี่น้อง กินแต่ละตัวบ่ได้เด้มันเปลือง <laughs> มีหน่อย <laughs> อืม
จิ้ม ไข่มัน ทุกคนดูเห็นไหม ทุกคนเห็นไข่มันไหม เห็นไหมคะ
เห็นอยู่
เห็นไหมคะ
<laughs> เห็น
เห็นไหม
ว่าเขาด่าจัดเลยได้บัดนี้
อืม ดาวน์โหลด อยากได้ก็ดาวน์โหลดพี่น้อง
อืม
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 จะไปเห็นยังไง ไม่ด่ากันฮะ
เขาเบิดทิป
เขาหนหวยเหรอ เขาหนหวยเราเหรอ หรือไง
อืม พี่น้องใครเนี่ยเนี่ยใครเนี่ย ว่าเราใครไหม
อืมมีอยู่
บาสพี่น้อง ใครเนี่ย นี่ละ
แซ่บเนาะ
แซ่บพี่น้อง จิ้มกันพริกป่นนี่แซ่บ
ใน YouTube พี่น้องก็คิดว่ามือทุกทายต้องตั้ง <coughs> กล้องพัง กล้องพังนะคะ อีกประมาณ สองสามวัน ถึงจะได้ สั่งอะไรสั่งมาใหม่ ถึงจะได้เนาะ
อด อดสาเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ
อืมอุตส่าห์เบิ่งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแนวตั้งแนวนอน ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก่อน อืม แซ่บเลย น้องอึ่ง
เอื้องนี่ มันกินของเขาบ่ได้
อย่างมันเปลือง
บ่มันแซ่บ มันกินของเขา
อืม
อ้วนใช่ไหม แซ่บนะพี่น้อง
อร่อย แต่ไม่ชอบกินเล่น <laughs> กินกับข้าวได้อยู่แต่ว่า อยากกินเล่นมากกว่า เขาบอกว่าปิ้งอ่ะ ยิ่งอร่อยเขาว่า
บ่
อืมแต่ไม่เคยกินอึ่งปิ้งเลยอืม เคยแล้วแต่เราว่ามันไม่อร่อยมันแข็ง
อืม
ใช่ไหม
มักส่วนน้ำมากกว่า
อืม มากกว่าแบบมากกว่าค่ะพี่น้อง หืม สมแต่อยากจ้ะ แพงอยู่เด้ดิ แพงคือเก่าจ้ะอึ่ง บ่บ่มีมือลดเลยเนาะน่าจะ เพราะมันหากินยาก
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ
อืม ราคาอย่างกับปลาแซลมอน
อืม แพงแพงกว่าหน่อยหน่อยกว่า
อืม ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งค่ะทุกคน
คัน คันปริมาณซ้ำกันมันอึ่งแพงสุด
อืม เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็กลับขอบคุณพี่พี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังผู้ใดมาคลิปนี้ฝากเอา
เอาใหม่ซะ
เอาไปยังไม่ไม่เอาใหม่หรอกเรียวๆไปเลย
เอาใหม่มันขอค้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยน้ำแน่ด้วยค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็กินอึ่งแซ่บๆคืออยากค่ะน้องไผ่ก็เลยจัดให้ส่งมา เพิ่นอ่านส่งห้องเย็นมาให้เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ตามส่ง ตามส่งห้องเย็นมาให้ว่าเบียร์อยากกินเพิ่นก็เลยส่งมาให้ ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็ได้ต้มหม้อหนึ่งเอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ